สวัสดีครับ ผมนายสาวิทย์ เยี่ยมสุขครับ เลขรหัสนักศึกษา หกเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดห้าเก้า ครับ วันนี้ก็จะมา present สไลด์เกี่ยวกับแพลตฟอร์มหรือบริการที่ตัวเองทำนะครับ ก็เลือกเป็น Twitch ที วี มานะครับ Twitch ที วี นะครับ รายละเอียดคร่าวๆก็เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถทำคอนเทนต์ออนไลน์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ live stream หรือว่าลงวิดีโอก็ได้ครับ และจุดเด่นก็คือสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ที่ stream อีกยังได้อีกด้วยครับ แล้วก็สามารถพูดคุยกับผู้ชมได้ตลอดครับ แล้วก็ตัวแอปที่เลือกเอาไปรีวิวนะครับ ก็จะเลือกเป็น Lemon แอท ครับ Lemon แอท นะครับ ก็มีจุดเด่นก็คือมีฟีเจอร์ที่เหมาะแก่การสร้างคอนเทนต์นะครับ สามารถแบบแบ่งได้เป็นหมวดหมู่ครับ แล้วก็ตัวแอปมีความใช้ง่ายไม่ซับซ้อนครับ แล้วก็เรื่องความเหมาะสมในการโพสต์นะครับ ที่เลือกลงบน Lemon แอท เพราะว่า Lemon แอท นะครับ มีการแบ่งหมวดหมู่ชัดเจนว่าเป็นหมวดหมู่อะไรนะครับ แล้วก็ความเหมาะสมของแคปชั่นนะครับ ก็ที่เลือกเป็นแคปชั่นนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ดึงดูดสำหรับคนที่ชอบ live stream หรือชอบดูคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเกมนะครับ แล้วก็เรื่องการติดแฮชแท็กนะครับ ก็แฮชแท็ก Twitch Streamer นะครับ ก็ทำให้แฮชแท็กเนี่ยครับ มีความเพิ่มยอดการเข้าถึงมากขึ้นครับ แล้วก็ส่วนแอปต่อไปที่เลือกมานะครับ แพลตฟอร์มต่อไปที่เลือกมาก็จะเป็นสะสมครับ สะสมเป็นแอปพลิเคชันซื้อของออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าต่างๆ รองเท้านะครับ และตัวแอปมีจุดเด่นคือสามารถเช็คแท้ปลอมได้ครับให้กับทุกคน แล้วก็มีฟีเจอร์สามารถต่อรองราคาได้ครับ แล้วตัวแอปนะครับ ผมก็เลือกรีวิวผ่าน TikTok เนื่องด้วย TikTok นะครับ มีจำนวนผู้ใช้เยอะครับ ทำให้การเข้าถึงค่อนข้างที่จะง่าย และเรื่องค่าใช้จ่ายในการยิง ad เราสามารถคุมงบได้ครับ ว่าจะอยากให้ยิงกี่บาทกี่บาทครับ แล้วก็ส่วนแคปชั่นที่โพสต์ลงนะครับ เอ่อ เพราะว่าที่เลือกแคปชั่นนี้นะครับ เพราะว่า TikTok นะครับ เอ่อ สามารถเข้าถึงได้ง่าย และสามารถมีฟีเจอร์เลือกเพลงนะครับ ให้ใส่ลงไปในโพสต์ได้ ทำให้น่าดึงดูดมากขึ้นครับ แล้วก็ความเหมาะสมของแคปชั่นนะครับ ที่เลือกแคปชั่นนี้เพราะว่าจะทำให้เจาะจงกลุ่มที่ชอบเสื้อผ้าหรือสินค้า street นะครับ สามารถเข้าถึงได้ง่าย ส่วนของแฮชแท็กนะครับ ก็ตรงตัวเลยครับแฮชแท็กสะสมก็เพิ่มการเพิ่มยอดการเข้าถึงอยู่แล้วครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ นี่เป็นไงเจอ